ค่ะคุณสุปันคุณจิติบาคะการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้จะเริ่มขึ้นในเวลา 10 นาฬิกาค่ะเพื่อพิจารณาดำเนินกระบวนการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งกรณีไม่ระงับยับยั้งปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะคะซึ่งกระบวนการนี้นะคะก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญในส่วนของวรรค 6 วงเล็บ 2 นะคะที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับ 2557 ที่จะต้องดำเนินกระบวนการถอดถอนนะคะแล้วก็วันนี้อยู่ในขั้นตอนของคู่กรณีแถลงสำนวนปิดคดี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคณะกรรมการปปช.ในฐานะของผู้กล่าวหาและในฐานะผู้ถูกกล่าวหานั่นก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะจะต้องแถลงปิดสำนวนคดีในวันนี้นะคะสำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยในวันนี้ก็เป็นไปอย่างเข้มงวดนะคะแล้วก็ในส่วนของตำรวจนครบาลได้มีการจัดกำลังวันนี้มาจำนวน3กองร้อยนะคะซึ่งไม่รวมเจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐสภาค่ะในส่วนรอบนอกค่ะตำรวจนครบาลจากกองบังคับการตำรวจนครบาล1 1กองร้อยนะคะจากตำรวจนครบาล 4 1กองร้อยแล้วก็อคฟ.หรือว่ากองกำลังควบคุมฝูงชนอีก1กองร้อยจะมีการวางกำลังทั้งหมด3จุดด้วยกันนะคะเริ่มตั้งแต่ลานพระบรมรูปทรงม้ามีการวางกรวยยาวเพื่อที่จะตรวจสอบรถตั้งแต่ทางเข้าออกตั้งแต่บริเวณนั้นนะคะมีการวางกำลังตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล1ค่ะ1กองร้อยนะคะยาวมาก็จะเป็นบริเวณถนนอู่ทองในนะคะซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาแห่งนี้นะคะก็จะมีกำลังตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล1กองร้อยเพื่อที่จะดูแลรถที่เข้าออกบริเวณทางด้านหน้าสภาค่ะซึ่งในส่วนนี้เองนะคะตำรวจรัฐสภาเองก็จะยืนประจำที่ประตูทางเข้าเพื่อที่จะตรวจตรารถที่เข้าออกนะคะว่าเป็นบุคคลใดจะต้องมีสติกเกอร์ติดหน้ารถด้วยนะคะก็มีการตรวจอย่างเข้มงวดเลยทีเดียวมีการยืนทั้งในประตูเข้าออกแล้วก็บริเวณรั้วด้านหน้าของอาคารรัฐสภาค่ะการวางกำลังอีกหนึ่งจุดค่ะอยู่ที่บริเวณแยกขัตติยานีหรือว่าบริเวณประตูทางออกเทวฤทธิ์ของอาคารรัฐสภานะคะซึ่งจะมุ่งหน้าแยกขัตติยานีในส่วนนี้จะเป็นกำลังตำรวจจากอคฟ.1กองร้อยที่จะดูแลนะคะรวมกำลังดูแลวันนี้ก็รวม3กองร้อยนะคะนอกจากจะมีการดูแลรักษาความปลอดภัยในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะก็ยังมีการประสานงานทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งกำลังตำรวจนั้นจะดูแล ทางด้านการรักษาความปลอดภัยเป็นหลัก ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ ก็จะดูแลในส่วนของกำลังเสริมค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับการยืนยันจากผู้บังคับการตำรวจนครบาล1นะคะ ว่ายังไม่พบการข่าวหรือว่ากลุ่มการเคลื่อนไหวที่จะเดินทางมาให้กำลังใจ หรือแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองในวันนี้ ซึ่งก็มีการถามต่อเนื่องไปว่าหากมีกลุ่มมวลชนเดินทางมาในวันนี้จะมีแผนรับมืออย่างไรนะคะ ผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ก็ยืนยันนะคะว่าในส่วนของกลุ่มที่จะเดินทางมาก็ต้องประเมินพฤติกรรมค่ะ ว่ามีการแสดงออกสัญลักษณ์ทางการเมืองหรือไม่มีการชูป้ายหรือเปล่า รวมถึงมีการจัดเวทีปราศัยหรือไม่นะคะ ซึ่งมาตรการที่จะดูแลนั้นก็จะเริ่มจากเบาไปหาหนักนะคะ นั่นก็คือเริ่มจากการพูดทำความเข้าใจกับมวลชนที่เดินทาง แต่ก็เชื่อว่าในวันนี้นะคะก็จะเป็นการเดินทางมาให้กำลังใจมากกว่าที่จะมาแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นค่ะว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยนั้นก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และก็ไม่มีเหตุการณ์ใด ๆ เกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้รับการยืนยันจากตัวแทนพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะว่าคงไม่มีมวลชนออกมาเคลื่อนไหวในวันนี้ รวมถึงในวันลงมติถอดถอนด้วยค่ะสำหรับขั้นตอนในห้องประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้นะคะ ก็เริ่มจากคณะกรรมการปปช.ในฐานะของผู้กล่าวหานะคะ ก็จะเริ่มแถลงปิดสำนวนคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ก่อนว่ามีมูลเหตุที่มาอย่างไร มีความผิดอย่างไรนะคะ แล้วก็จากนั้นก็เป็นในส่วนของในฐานะของผู้ถูกกล่าวหานั่นก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ที่จะเป็นคนแถลงปิดสำนวนคดีด้วยตนเอง ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากทีมทนายความแล้วว่าจะเดินทางมาด้วยตัวเองนะคะสำหรับทีมทนายความจะมีทั้งหมด 4 คนนะคะ แล้วก็รวมถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและอดีต นายกรัฐมนตรีอีก 5 คนก็จะเดินทางมาร่วมแถลงปิดสำนวนคดีในวันนี้ด้วย ซึ่งทางทีมทนายความเองก็ได้มีการเตรียมเอกสารข้อมูลต่างๆ ทั้งข้อมูลในวันแถลงเปิดสำนวนคดี ข้อมูลในการแถลงคัดค้านหรือว่าแถลงตอบโต้จากการชี้มูลไต่สวนของคณะกรรมการปปช.รวมไปถึงคำตอบที่จะตอบใน 35 คำถามนะคะ ก็จะนำมาให้อดีตนายกรัฐมนตรีก็อยู่ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะ ว่าจะนำข้อมูลนั้นมาพิเคราะห์พิจารณาใช้ในคำแถลงปิดสำนวนคดีอย่างไรค่ะ ก็ต้องติดตามการประชุมที่จะเริ่มขึ้นในวันนี้เวลา 10 นาฬิกาค่ะ และนี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่รัฐสภาค่ะ